ก่อนที่เลซ่าจะมาเจอครีมดีๆนะคะ ที่ช่วยให้หน้าของเลซ่าขาวใสไร้สิวฝ้ากระแบบนี้นะคะ อย่างต้นคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าเยินหนักมากเลยนะคะ และเลซ่าก็ได้ไปเจอครีมสองตัวนี้ค่ะ ตัวสีฟ้านะคะจะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ช่วยลดปัญหาสิวนะคะ ลดอาการแพ้นะคะ ลดพวกรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ตัวนี้ช่วยให้รอยสิวจางลงนะคะ เนื้อเซรั่มก็จะประมาณนี้นะคะ นี่น่าใช้มากเลยนะคะ ทุกคนเลซ่าจะใช้คู่กันนะคะ ตัวสีชมพูนี้นะคะ จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ช่วยปรับผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส และก็ช่วยบำรุงฟื้นฟูได้อย่างล้ำลึกนะคะ ที่ชอบนะคะ เพราะว่าเซรั่มของเขานะคะ ใช้ง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ยิ่งใช้คู่กันนะคะ หน้าก็จะขาวใสไร้สิวฝ้ากระเลยนะคะ ส่วนตัวนะคะเป็นคนที่ชอบมากเลยนี่นะคะเลซ่าก็เลยใช้คู่กันทั้งสองตัวนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะก่อนอ่าตอนเช้าและก็ก่อนนอนค่ะ นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมีผิวหน้าขาวใสนะคะ แนะนำเป็นเซรั่มสองตัวนี้ค่ะ Dr.Mas นะคะ